สวัสดีครับ พบกับผมนายอังกฤษครับ วันนี้นะครับมีกุญแจ SOLEX Laminate Padlock มานำเสนอนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมรบกวนขอความร่วมมือเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมว่ารับรองได้ว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับ มือใหม่แล้วก็มือเก่าที่อาจจะติดขัดในกุญแจบางรุ่นนะครับ ผมก็ อยากให้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นายอังกฤษนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ แล้วก็ สำหรับกุญแจ Laminate Padlock ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น LM50L นะครับผมเป็นตัวคอยาวนะ ตัวนี้ มีเพื่อนๆนะครับที่แนะนำมาว่าอยากให้ลอง ปลดล็อก Laminate Padlock ตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับผม ซึ่งผมต้องสารภาพตามตรงนะครับว่า ยังไม่เคยปลดล็อกรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ พอเพื่อนแนะนำมาก็เลยลองเอามาดูนะ แล้วก็ เห็นว่า น่าสนใจนะครับ น้ำหนักดีเลย laminate เห็นไหมครับ โครงสร้างเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นเหล็กนะครับ เรียงซ้อนกันเป็นกุญแจนะครับ ของตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ตรง housing นะครับ โอเค คอยาว มาดูที่ตัว เคสเขานะครับว่ามีเขาบอกอะไรเราบ้างนะ มีความแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับ การคีมตัดนะครับ โอเค Hardness Double Locking System Precious Brass Cylinder โอเค เป็น Tumble Lock ธรรมดานะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นเนี่ยครับ เป็นลักษณะของพิน เราต้องเตะพินขึ้นไปนะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ไม่บอกอะไรมากเลยข้างหลังนะ ดูจากลักษณะแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับทนทาน Solex น่าใช้อยู่นะครับ อ่ะ ตรงนี้ โอเค หมุนได้ปกติ จะบอกว่ารุ่นนี้นะครับ Solex รุ่นนี้ เราจะ turn ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แบบนี้ turn ขวาก็ได้ turn ซ้ายก็ออกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคล้องแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ตัวนี้เราจะคล้องทั้งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามเข็มหรือทวนเข็มก็ได้ได้หมดเลยนะ โอเค ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน มาดูกันก่อนนะครับว่าตัวนี้มีกี่ pin ถ้าดูจากกุญแจนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 ประมาณ 5 pin นะ ดูตำแหน่งนะครับ มี 5 pin แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะ หน้างานเราไม่เห็นกุญแจตัวนี้ เราสามารถนำมาตัวอันนี้ของเรานะครับ ตัวเขี่ยของเราเข้าไปลูดดูนะครับ แล้วฟังเสียงนะ ไล่ย้อนกลับมามันจะตกแป๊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 กนะครับ เราจะรู้ว่ามีจำนวนกี่ pin โอเค ก่อนที่จะทำการเขี่ยนะ ผมอยากแนะนำว่า กุญแจ แบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นระบบสปริงและเป็น Tumble Lock ธรรมดาแบบนี้นะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ มีความยากง่ายนะครับ ต่างกันนะครับ บางท่านเคยปลดล็อก ยี่ห้อนี้ได้ แต่อาจจะมาปลดล็อกยี่ห้อนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับ มันเป็นเคล็ดลับที่ช่างกุญแจ โดยทั่วไปเขาจะไม่บอกกันนะ แต่ว่าผม ตั้งใจทำช่องนี้นะครับ เพื่อถ่ายทอดสิ่งที่ผมรู้นะครับ ผมไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ่ายทอดสิ่งที่ผมรู้เพื่อบันทึกไว้เป็น ตำราออนไลน์ของผมนะครับให้เพื่อนๆหรือว่าช่างหรือว่าคนรุ่นใหม่นะครับ ได้เข้ามาศึกษาโดยที่ วิชาศาสตร์เนี้ย ถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราไปลงคอร์สเรียนเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนผมสนใจ แต่ผมอยากจะเรียนเนี่ยมันค่อนข้างสูง พอไปเรียนมาแล้วรู้สึกว่า วิชาที่ได้มาเนี่ย ส่วนใหญ่มันต้องศึกษาเองนะครับ เขาสอนแค่ หลักการวิธีการนิดเดียวครับ ส่วนใหญ่ต้องเป็นการฝึกฝนเองแล้วบางทริคบางเทคนิคเขาก็ไม่บอกเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่จะต้องค้นคว้าด้วยตัวเองจริงๆ ทีนี้พอผมทราบแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆหรือน้องๆ หรือว่า ช่างคนรุ่นใหม่นะครับที่ สนใจแต่ว่า ไม่มี budget ในการเข้าไปเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะทำเป็นตำราทิ้งไว้นะครับใน YouTube เพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษา อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยว่าทริคที่ผมบอกเนี่ยทำไมถึงบอกว่า ปลดล็อกกุญแจระบบแบบเดียวกัน แต่ คนละยี่ห้อคนละรุ่นทำไมทำได้ยากนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยบอกไปแล้วนะ ว่าความยากง่ายมันอยู่ที่การวางตำแหน่งพินนะครับ ของกุญแจแต่ละรุ่นเห็นไหมครับ การวางตำแหน่งพิน มันจะมี พินบางพินนะครับที่เราทำการยกพิน ถ้าเรายกสูงเกินนะครับ ตัว spool นะครับตัว spool คือตัวนี้นะครับ ตัวรอง pin ตรงนี้เราเรียก spool นะครับไม่ใช่ pin นะครับ ตัวนี้คือ spool pin จะอยู่ ถัดจาก spool ขึ้นมานะครับค่อมกับตัว หลุมของเขานะครับร่อง chamber ของเขานะครับ ถ้าเราดันตัวนี้นะครับ เราต้องทำการดันตัว spool ตัวนี้ ให้ไปดัน pin อีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้พ้น housing ตัวนี้เห็นกลมๆนี้ไหมครับ ให้พ้น housing ตัวนี้ และให้ไปนั่งแท่นอยู่ให้ได้นะครับ 1ถ้าตัว pin ขึ้นมานั่งแท่นได้นะครับ หมดทุกอันมันจะเปิดได้แต่ถ้าไปนั่งแท่นได้แต่หย่อนลงมาค้ำ ตรงช่องระหว่างช่องมันจะหมุนไม่ได้ ในทางกลับกันถ้าเราดันตัว spool เกินนะครับ ตัว spool เองนั่นแหละครับ ที่จะขึ้นไปขัด ตรง housing นะครับระหว่าง housing กับ ตัวเคสตัวนี้นะครับตรงหลุมที่มันเป็นตัวช่องผ่านนะครับ ตรงนี้ มันก็จะทำให้เราไม่สามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะครับ จึงเป็นสาเหตุว่า บางท่านนะครับปลดล็อก ยี่ห้อหนึ่งได้แต่อีกยี่ห้อทำไม่ได้เพราะว่าการวางตำแหน่งพินนะครับ เขาจะมีทริคของเขานะครับตำแหน่งพินซึ่งเวลาที่เราเขี่ยที่น้ำหนักมือที่เท่ากันกับทุกลูกมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ จะปลดได้นะครับทีนี้เราต้องจับความรู้สึกนะครับมีจินตนาการนะครับเวลาเขี่ยเราอย่าใช้ ตาเรามองนะครับแล้วเขี่ยอย่างนี้มันจะทำให้เราจับสัมผัสไม่ได้ให้เราใช้จินตนาการนะครับ หลับตานะครับหรือหลับตาก็ได้นะครับใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกมันจะรู้สึกถึงตัวนิ้วที่เรากดตัวเทนชั่นนะครับ แล้วทำการเขี่ย ถ้าเราเขี่ยแล้วผมจะ แนะนำให้ก่อนนะครับถ้าเราเขี่ยโดยน้ำหนักปกติของเราแล้วนะครับ แล้วยังไม่ออกให้เรา ลดน้ำหนักลงนะครับลดน้ำหนักลง เพื่อดูว่า เพื่อที่เราจะชั่งน้ำหนักจากความรู้สึกนะครับพอเราลดน้ำหนักลงเนี่ย ทำไมถึงให้ลดน้ำหนักลงเพราะว่ากรณีที่เราเขี่ยปกติน้ำหนักมือปกติแล้วมันไม่ออกเขี่ยวนครบทุกพินแล้วแต่มันไม่ออกให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าตัวสปูลของเรานะครับ มันขึ้นไปเกินนะครับไปขัดเกิน <coughs> ดูจากตรงนี้นะ ถ้าเราผมสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเขี่ยโดยน้ำหนักมือที่เท่ากันทุกพิน พินนี้ น้ำหนักเท่านี้พินนี้น้ำหนักเท่านี้พินนี้น้ำหนักเท่านี้ น้ำหนักเท่านี้น้ำหนักเท่านี้คือยกไปเท่ากันนั่นหมายความว่า สปูลที่เพื่อนๆยกมันเท่ากันใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงตำแหน่งของพินแต่ละหลุมเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันควรจะมีน้ำหนักที่เบาหนักไม่เท่ากัน นะครับเนี่ยให้สังเกตดูนะครับเมื่อเรายกน้ำหนักเท่ากันนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีสปูลตัวไหนตัวหนึ่งหรือพินตัวไหนตัวหนึ่งที่มันไปค่อมล่องอยู่นะครับมันไม่สามารถให้ทำให้เราเทิร์นได้โอเคนะครับ นึกภาพออกเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับทีนี้ผมจะบอกว่า ถ้าเจอกุญแจคุณภาพสูงๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆไล่จากน้ำหนักเบานะครับเบามากๆนะครับไปหา แล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆไล่น้ำหนักเบา จะสามารถปลดได้ทันทีเพราะว่าเนี่ยครับลักษณะของกุญแจพวกนี้ สังเกตนะครับถ้ากุญแจ ราคาไม่ค่อยสูงเนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีหลุมลึก ตัว spool เนี่ยมันจะเกือบจะเท่ากันเกือบหมดนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักที่หรือถ้ากุญแจที่ เป็นพวก ที่มีคุณภาพหน่อย การตั้งรหัสของ pin เนี่ยเขาจะมีบาง pin ที่เป็นหลุมลึกแล้วก็หลุมสูงนะครับ พวกเนี้ย ที่มีความ contrast หรือแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเทคนิคนะครับ เทคนิคที่จะแนะนำเลยที่เป็นเคล็ดลับเลยคือ เบาๆครับ เบามือที่สุดนะครับ ทีนี้1นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมลองปลดเลยแล้วกันนะครับ ปลดให้เพื่อนๆดูเลยนะ ตัวนี้ ปกติแล้วผมจะใช้คล้องจากด้านบนแบบนี้นะครับ ผมชอบคล้องแบบด้านบน แต่ตัวนี้เห็นตัวนี้ไหมครับ มันส่วนเว้ามันไม่มีพื้นที่พอนะครับ แล้วตัว housing ตรงนี้ของรุ่นนี้ มันจะเล็กกว่ากุญแจปกตินะครับ เราใช้ตัวนี้ คล้องด้านนี้นะครับ โอเค แล้วเลือก ตัว พุกนะครับเป็น 30 องศา เนื่องจากว่าพื้นที่ในการเขี่ยค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเราใช้ 45 องศามันกว้างเกินไปขยับลำบากนะครับผม หนึ่ง นะครับชั่งน้ำหนักนะครับกดแล้วให้มันเด้งคืนนะครับ เด้งคืนแต่ว่าอย่าให้เด้งคืนจนหลวมนะ เด้งคืนแล้วค้างไว้ให้ตึงมือนะครับผม มันจะได้น้ำหนักที่พอดีหรือเกือบพอดีนะครับ แล้วเราสามารถ adjust ได้นะ เวลา adjust เราอย่าไปขยับแบบนี้นะครับ ให้เราขยับแบบใช้ความรู้สึกนะครับ ขยับตามนะครับ เวลาที่ pin มันลงล็อกหรือว่ามันเซตตัวแล้วเนี่ย มันจะขยับได้นิดนึงแล้วให้เราค้ำไว้ตามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มเขี่ยจากด้านในนะ เพราะว่าพื้นที่มันเหลือน้อย มันจะไล่เข้าไปจากด้านนอกลำบากนะครับ ใช้น้ำหนักเบามือนะ เดี๋ยวผมจะ ไม่ค่อยพูดนะครับ ผมจะใช้ความรู้สึก 5 4 3 2 1 5 4 3 2 1 ยังไม่เซตนะครับ 5 เพิ่มน้ำหนักนิดนึงนะครับ 2 1 5 4 3 โอเค 4 เซตนะครับ 3 2 1 5 5 4 3 2 1 โอเค รู้สึกว่าจะเจอ binding order pin ที่ 3 หรือ 4 เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะ โอเค หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำหนักมือค่อนข้างเบานะครับ ใช้น้ำหนักมือข้างที่เขี่ยนะครับ ค่อนข้างเบา เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำหนักที่เกินเนี่ย ตัว spool มันจะขึ้นไปค้ำนะครับ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ผมเริ่มจากด้านในนะ เพื่อนๆสามารถเริ่มจากด้านนอกเข้าไปด้านในก็ได้ หรือเริ่มจากด้านในออกมาด้านนอกก็ได้ แต่ว่าอยากให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ทุกวิธีที่เราทำนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จ ให้เราเปลี่ยนวิธีนะครับ ให้ adjust น้ำหนักหรือว่าให้ปรับเปลี่ยนน้ำหนักมือนะครับ หรือว่าวิธีการเขี่ยจากด้านในไปด้านนอก หรือด้านนอกไปด้านในนะครับ ให้เราเปลี่ยนเพราะว่าการกระทำแบบเดิมที่เราหวังผลลัพธ์แบบใหม่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ในเมื่อทำแบบเดิมแล้วไม่ออกต้องเปลี่ยนวิธีนะครับผม โอเค อ่ะ มาลองใหม่ชั่งน้ำหนักมือนะครับ ชั่งตรึง โอเค นำเครื่องมือเข้าไปนะ ไล่จากผมจะไล่จากด้านในนะครับ 5 4 3 2 1 5 4 3 2 1 5 4 3 ยังไม่เซตนะครับ ยังไม่โอเค โอเค เจอเซตแล้วนะครับ เจอเซต pin ที่ 4 นะครับ โอเค 5 4 3 2 1 5 4 โอเค pin ที่ 3 นะครับ เป็น binding order นะ อ้าว ยังไม่ออกนะครับ แค่เซตแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ มันกระตุกมานะครับ โอเค เข้าไปไล่ใหม่นะ เข้าไปไล่ใหม่ เหมือนจะออกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ โอเค เจอแล้วครับ ได้แล้วครับ เป็นพินที่ 3 นะครับ โอเค ออกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือการไล่น้ำหนักนะครับ จากเบานะครับ เข้าไปเขี่ยเบาทีละตัวก่อนนะครับ แล้วถ้ารอบแรกเราเขี่ยเบาแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่จับเลย แสดงว่าอาจจะต้องไล่น้ำหนักมือเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับ ประมาณมิลหนึ่งนะครับ ค่อยๆไล่น้ำหนักมือยกขึ้น เราจะรู้สึกว่ามันจะมี pin หรือ 2 pin ที่ทำการเซตนะครับ เราจะรู้สึกมันจะมีแรงกระทบมาที่ตัว tension นะครับ จะทำให้เรารู้สึกว่ามันเข้าร่องไปแล้ว1หรือ 2 pin นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาหา binding order binding order คือ pin สุดท้ายที่มันขึ้น up ไปเหนือ housing แล้วมันทำการ turn ได้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับกุญแจ SOLEX Laminate Padlock นะครับ วิธีการนะครับสำหรับท่านไหนที่ลองซ้อมแล้วยังไม่ได้นะครับ ก็นำ trick หรือเทคนิคที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับ แล้วฝึกซ้อมดูนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วนำไปประกอบธุรกิจของเพื่อนๆ และประสบความสำเร็จนะครับผมสำหรับวันนี้นายอังกฤษก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ